สวัสดีครับผมกิตงายนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวสกินที่แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมนั่นก็คือสกินของ Dirak นะครับ Infinity CEO Dirak นะครับผมและสกิน Infinity Press Secretary Mina นั่นเองนะครับเป็นการฉลองเกม RoV ครบรอบ 5 ปีนะครับผมสามารถเข้ามารับสกินได้ฟรีในวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดนะครับผมก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูสกินของ Dirak กันก่อนเลยนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมและตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะมาสอนทุกคนในการรับสกินฟรีกันด้วยนะครับผมทุกคนครับดูสกิน Dirak อันล่าสุดที่เขาจะเข้ามาดิครับผมดูเอฟเฟกต์แบบสีม่วงเลยนะครับผมลูกบอลสีม่วงกับพ่อหนุ่มหัวขาว Dirak นะครับผ้าคลุมของเขานี่ก็คือแบบมีความแบบเป็นคลื่นนะครับผมมีความแบบเป็นศิลปินนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ลูกแก้วสีม่วงอยากรู้จริงๆเลยนะครับว่าไอ้สีม่วงๆเนี่ยถ้าเข้าไปในเกมเนี่ยจะดูสวยงามแล้วก็เท่ขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปชมกันในเกมกันดีกว่านะครับ ดูสิครับทุกคนทีมผมนี่มาพร้อมกับแก๊งสกิน WaVe นะครับผมก็มีนี่เลยนะครับผม เทลเซียนลีน่ายีน่ามีน่าแล้วก็ดีแลกนะครับผมเป็นผู้จัดการทีมนะครับเดินมาตรงกลางเลยนะครับผมมากับมีน่านะฮะ โอ้โหสกินสวยจังครับเทลเซียนดูวงเขาสิ <laughs> ดูของผมบ้างนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนสกิลหนึ่งเข้าไปครับ นี่วงสีม่วงๆนะครับผม ใช้สกิลไปอีชายังต้องหนี รอหามุมดีๆแล้วก็ขัดครับปั๊บหนึ่งดอก สองดอกตายเหอะ4 วิ 3ตายตายโหยืนมอบด้วยเกินไปเป้าอัดบอลเข้าไปอีกทีนึงครับผมบอลม่วงบอลก็ม่วงจะล่วงได้ยังไง เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษอ้าวหลบได้นะครับ บอลอัดเข้าไปหนึ่งทีบอลอัดเข้าไปสองทีบอลอัดเข้าไปอีกทีหนึ่งได้ไหมโอ้โห3บอลครับผม ร้องเลยนะฮะโดนบอลม่วงเข้าไป ตั้งโลอัดเลยครับ มาดิครับ เอาโลหลบหน่อยครับโดนไปหนึ่งครับผม ulti มาแล้วนะครับใส่ไหมครับ ลำแสงสีม่วง ก็ล่วงไปสิครับอ้าวเดินกลับมาอย่างนี้ก็โดนไปหนึ่งครับหนึ่งบอลสองบอลช่วยด้วย flicker โยก flicker โยกอยู่นี้ ตายไปครับผม นี่เขาเรียกว่า mage ทำจังหวะให้เพื่อนนะครับถ้าเราไม่ทำเพื่อนก็ไม่ได้ไง เขาจะโดดเรา ตั้งโล่เลยครับผมบวกครับมุมดีลาวิวยิงไม่เข้าบอกเลยชีด ตูม บอล บอลม่วงก็ล่วงได้ไงข้างเข้ามาปะล่ะ ตั้งโล่เลยแล้วกันครับโหมาเด มาเดกัน damage นะกัน damage นะกัน damage นะเอาจะตายนะจะตายนะเอาตายนะเฮ้ย เลเซอร์สีม่วงก็ล่วงไปสิครับ ล่วงคาป้อมด้วยโคตรหัวร้อนนะครับผมบอกเลยโดนฉีดตายคาป้อมเนี่ยระยะฉีดค่อนข้างไกลเลยนะ อ้าวโดนนะโดนนะอ้าวโดนเอโกนี่ตายนะถ้าไม่โดนเอโกนี่ตายก็โดนฉีดตายนะ ลำแสงเสี่ยงทาย ตายคาบอ นี่แหละตัวนี้มันร้ายกาจจริงๆนะครับมาพร้อมกับสกินนี้บอกเลยว่าฉีดทีนี้ขัดไปหนึ่งทีครับผมโคตรจุกจิกครับ skill 2ขัดไปอีกหนึ่งครั้งโอ้โห กิลเดอร์นี่ต้องหัวร้อนเพราะไม่ได้ skill เลย ขัดตัวรัว อ๋อ MVP ต้องเป็นของเราไปแล้วนะผมทำเยอะขนาดนี้ damage 33.6% เนี่ย MVP น่าจะแบบโดดๆเลยครับผมแบบ 4.0 อะไรเงี้ยโอ้โห 15.2 นะครับผม MVP ค่า 7 ตาย 0 นะ47 นะครับนี่ก็เป็นเซตไอเทมโดยประมาณเลยนะครับผมก็คือหลักๆจะต้องมีเอโกนี่กับตัดเลือดนะครับผมแล้วก็มงกุฎ Staff of Manu ชิ้นสุดท้ายก็มักจะนิยมออกเป็นแข็งมากกว่านะครับผมหรือว่าแบบถ้าไม่มั่นใจก็ออกเป็น Blade of Eternity หรือว่าเกาะเกิดก็ได้นะครับผมสำหรับ Dirak นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับสกิน Dirak นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมเพียงเพื่อนๆเข้ามาในวันที่ 31 ตุลาคมนะครับผมแล้วก็มาตรงกิจกรรมบันทึกความทรงจำ 5 ปีนะครับก็จะสามารถได้รับสกิน Dirak นี่ฟรีๆเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดกันเลยจริงๆนะครับสำหรับสกิน Dirak ฟรีตัวนี้และยังมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือ 31 ตุลาคมนี้นะครับเราสามารถรับสกิน Infinity Press Secretary Mina ฟรีได้ด้วยนะครับในกิจกรรม Meet and Greet กับเหล่าไอดอลด้วยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมหรือว่าภารกิจ Meet and Greet นะครับกับไอดอลให้ถึงบทที่ 10 นะครับผมก่อนแล้วก็จะได้รับสกินฟรีนะครับผมวิธีการได้รับกิจกรรมเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมทุกคนจะต้องเข้ามาที่หน้ากิจกรรม Meet and Greet กับเหล่าไอดอลเพื่อรับสกินฟรีนะครับผมเสร็จแล้วเลือกไอดอลที่ต้องการ Meet and Greet นะครับต้องใช้พลังงานในการปลดล็อกบทต่างๆเลยนะครับทุกคนซึ่งสามารถรับพลังงานได้จากการทำกิจกรรมรายวันนะครับเมื่อเรา Meet and Greet กับเหล่าไอดอลสำเร็จแล้ว 1 คนนะครับผมเราจะได้รับสกินมิน่าฟรีไปเลยนะครับผมแต่ถ้าสำเร็จ 2 คนเนี่ยเราจะได้รับชิ้นส่วนของสกินลิเลน่านะครับถ้า 3 คนเนี่ยจะได้รับชิ้นส่วนของยีน่าครับผมส่วน 4 คนเนี่ยเราจะได้รับชิ้นส่วนสกินของซินิเทรียนะครับผมซึ่งบทที่ 10เนี่ยจะเปิดให้เราเล่นในวันที่ 31 ตุลาคมนะครับผมเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับสกินไอดอลเนี่ยยังสวยขนาดนี้นะครับผมแถมได้รับชิ้นส่วนสกินไปด้วยถ้าเอาไปใส่อีกเนี่ยจะสวยขนาดไหนกันนะครับเนี่ยและสุดท้ายนี้นะครับ 31 ตุลาคมนี้อย่าลืมมารับ 2 สกินฟรีนะครับผมเพียงแค่เข้ามาร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีของเกม RoV นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับสกินฟรีและของรางวัลอีกมากมายแล้วนะครับผมมาล็อกอินรับสกินใหม่ 2 สกินฟรีอย่าลืมมารับกันเยอะๆนะครับเจอกันในเกมนะครับ
31 ตุลา RoV แจก 2 สกินใหม่ฟรี เพียงล็อกอินและร่วมสนุกกับกิจกรรมในเกม พร้อมของแจกอื่นๆ อีกมากมาย